เรียนกังฟูอาจารย์นึกที่ไหน
โอ้โห
ใช่
นึกไม่ออกเลย
จะซื้อเสื้อผ้ากี่เพ้าจะปรึกษาเรื่องเกี่ยวกับพิธีชงชาทางวัฒนธรรม
โอ้โหลึกมาก กี่เพ้านี่โอ้โหนึกไม่ออกเลยครับ
นึกที่ไหน นึกออกนะคะ
เออเดี๋ยวนี้มันยังมีขายอยู่เหรอครับกี่เพ้า
มันมีอยู่ร้านที่เยาวราชแต่ต้องเยาวราชก็เป็นที่ทราบกันอยู่ว่าตอนนี้เนี่ยเยาวราชก็มีอยู่แค่ร้านเดียวเท่านั้น
ก็ยังหายาก ร้านเดียว
แล้วที่สำคัญเยาวราชเดินทางยากมากช่วงนี้ใน
ใช่
ใช่เข้ายาก
เรื่องของการ
โอ้โหเรื่องรถติดเรื่องอะไรไม่ต้องพูดเลยนะใช่ไหมครับ
มากๆค่ะมากแล้วมันแน่นแน่นมากแล้วในตัวเมือง
เราก็เลยย้ายออกมาทำให้การเดินทางมันสะดวกขึ้น
เราต้องเป็นศูนย์รวมในสิ่งที่ที่ความถ่ายทอดระหว่างของความเป็นวัฒนธรรมจีนด้วยเพื่อที่ให้เขาง่ายในการที่จะสื่อสารเห็นของในเรื่องต่างๆคือเครื่องประดับตังของในบ้านต่างๆในการโชว์เนี่ยเวลาเราจะไปหาตามห้างยอมรับว่าในห้างมีเยอะนะคะ
อืม ครับ ครับ อืม ครับ ครับ ครับ
แต่ว่าอาจารย์จะทราบไหมว่าเวลาเดินเข้าไปในห้างแต่ละห้างเนี่ย
ครับ
ถ้าจะไปหาเครื่องประดับหรือของที่เป็นของสิริมงคลเสริมดวงเนี่ยอยู่มุมไหนของ
โอ้
อืม
ห้าง
ใช่
ใช่อันนี้อันนี้ใช่
มันไม่ใช่ศูนย์ไอทีนะคะอาจารย์มันไม่ได้หาง่าย
เออจริง เดินที่ไหนก็เจออันนี้มันไม่ใช่นะ
ของแต่งบ้านก็หายากแล้วว่าอาจารย์จะเอามาเสริมเสริมธาตุลมดินน้ำลมไฟจะวางของตรงนี้ซื้อที่ไหนคะอาจารย์
หายาก ใช่ครับ ครับ ครับ ครับ
ไม่มีนะ
และอย่างนั้นเนี่ยเรารู้ว่าพอตรงเนี้ยดึงเอาสถานที่ที่มันมันหายากๆเนี่ยมารวมอยู่ที่เนี่ยในในสไตล์ของคนจีนเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
จุดแข็งของทางห้างคืออะไรมีโซนอะไรต่างๆไหมครับ
เมื่อกี้นี้
ของทางศูนย์การค้าครับ
ค่ะเมื่อสักครู่นี้พูดถึงเรื่องของของตัวสินค้านะคะที่เป็นความแตกต่างในเรื่องของสินค้า
ครับ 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 ครับ
บริการมันก็มีในเรื่องของเมื่อกี้ที่บอกว่าพิธีชงชาพิธีปรึกษาพิธีชงชาพิธี
อ่าชงชา ชาไม่ใช่หมายถึงจะเอามาใส่น้ำร้อนก็จะจบไม่ใช่อย่างนั้นใช่ไหมค่รับ
ไม่ใช ไม่ใช่จริงๆแล้วชาเนี่ยมันแก้ในเรื่องของสุขภาพสมุนไพรต่างๆเยอะ
อืมครับ
มันมีการถ่ายทอดในการให้ความรู้ในเรื่องของการชงชาแบบ
ครับ
อืม
โบราณ
อ๋อเรียนรู้วัฒนธรรมการชงชาเลยนะ
ใช่แล้วก็มีมีแพคเกจจิ้งของของชานี่แหละให้กลับไปชงได้
สุดยอดจริงๆครับ
คือมันเป็นเรื่องของสินค้าและบริการรวมในนั้น
เรากำลังจะสร้างวัฒนธรรมทำให้คนรู้ว่าหลักวิธีที่ถูกต้องคืออะไร
ในการถ่ายทอด อาจารย์อาจจะดื่มชาผิดอยู่ก็ได้ตอนนี้ทำให้
อ๋อจริงผมผมก็คิดอย่างนั้นอยู่อะครับ
คนคิดว่า ดื่มชาแล้วท้องผูกมันไม่ใช่นะคะชาไม่มีโทษอะไรเลยแต่ดื่มผิดแล้วมีโทษ
ครับ ครับ เออ
อืม
มีคุณมหันโทษอนันต์เพราะว่าแค่การใช้ผิดการดื่มผิดการไม่รู้
ใช่มันเกิดจากการไม่รู้
ใช่ค่ะ
อย่างนี้เราต้องไปชมแล้วว่า เรื่องราวของทางนี้มันมีอะไรไปชมกันเลยครับ
ภาพ
นี่อะไรครับเนี่ยนี่มาอ๋อกำลังสื่อให้เห็นถึงมาแบบครอบครัว
ใช่แล้วก็สื่อให้เห็นถึงเรื่องของเสื้อผ้าการแต่งกายต่างๆที่คุณสามารถหาซื้อได้อันนี้คือการการทานอาหารร่วมกันเป็นลักษณะของวัฒนธรรมโต๊ะจีน
ครับ ครับ อ๋อจริงนะคนจีนนี่ทานกับโต๊ะจีนแบบครอบครัว
ว่าทำไมเพราะว่า มันจะต้องมีลักษณะเพื่อจะให้ทุกคนได้ทานอาหารร่วมกันแล้วก็อาหารเนี่ยหมุนเวียนได้โต๊ะจีนมันมาจากอันนี้นะคะฝรั่งจะไม่ค่อยเป็นโต๊ะแบบนี้
ครับ ครับ อ๋อ ใช่มันจะต้องหมุนได้
จะเป็นยาวๆ เป็นยาวๆปุ๊บแล้วเราจะทานอาหารตรงปลายโต๊ะไม่ได้นะ
ไม่ได้
ถ้าเป็นโต๊ะจีนไม่ได้ทุกอย่างต้องหมุนทุกอย่างต้อง
หมุนได้หมด
เออ
ต้องแชร์ริ่งกันได้
ครับ
อันนี้คือการดื่มชาการชงชาดื่มชาแต่อันนี้เป็นการดื่มชาแบบ
ครับ
เหมือนคุยเล่นกันอันนี้เป็นหมอรักษาก็คือเป็นแพทย์ฝังเข็มนะคะแล้วหมอแม่
อ่า เขาบอกเจเต้เจเต้อย่างเงี้ยนะครับ
หมอแม่
อ่าหมอแม่
อันนี้เป็นในเรื่องของการรักษานะคะในเรื่องของแผนโบราณ
ในศูนย์การค้าเรามีครบหมดเลยนะครับอย่างนี้
ค่ะใช่ค่ะ
มาสุดยอดเลยครับ
ถ้ามี
อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของเมื่อกี้ก็เล่นเล่นโกะนะคะ
มี
อ่าครับ
โกะนี่คือดังมากมันรวมออกมาเป็นในเรื่องของการเล่นหมากล้อม
การใช้สมองหมัก
หมักล้อม
ค่ะทั้งหมดใช้กลยุทธ์ทุกอย่างในสามก๊กเนี่ยค่ะเล่นโกะ
ล้อม
อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของวัฒนธรรมเป็นชมรมต่างๆที่เรามีจอยกันเอาไว้นะคะว่า
ครับ โอ้โหหาไม่ได้แล้วเนี่ยประเภทอย่างเงี้ยครับที่มาร้อยถักกันอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ พวกนี้คือคือให้สมาธิหมดเลยแล้วเด็กก็จะมีมีใจเย็นใจเย็นขึ้นในเรื่องของพวกต่างๆเนี่ยค่ะนี่ก็คือเสื้อผ้าร่วมสมัย
ครับ ครับ ใช่ครับ โอ้โหเยี่ยมมาก
อืมกี่เผา
ครับ
อันนี้สำนักกังฟูนะคะ
ว้าว
ก็จะมีกังฟูมีไทเก๊กมีการเปิดสอนใช่ค่ะใช่ค่ะ
ไทเก๊ก มาสำนักเส้าหลินนะครับ
ค่ะ จริงๆเนี่ยกังฟูเนี่ยมีหลายแบบ
ครับ
มีมวยมวยจีนเนี่ยก็มีลักษณะหลายแบบจะมันมันก็จะเป็นในลักษณะของเรื่องของสงบ
ครับ ครับ
สยบความเคลื่อนไหวถ้าทราบนะ
ครับ
มันก็จะเป็นในเรื่องของไทชีไท
แสดงว่ากำลังภายในไม่ใช่เรื่องงมงายนะเป็นเรื่องจริงที่มันมีอยู่
ไทเก๊ก กำลังภายในเรื่องจริงๆค่ะอาจารย์ใช่
ใช่ไหมครับ
มีจริงแต่ต้อง
ค่ะ
ว่า
บางทีต้อง ต้องเรียนรู้อาจารย์พวกเนี้ย
โอ้ต้องเรียนรู้ต้องฝึกฝน
ใช่
ค่ะ
ใช่ไหมครับอันนี้อะไรครับแหมเข้าสู่ยุคใหม่แล้วนะ
ค่ะ อ่าอันนี้ห้องเมื่อกี้สักครู่นี่เป็นห้องประชุมสัมมนาซึ่งจะเป็นห้องประชุมขนาดเล็กนะคะ
ครับ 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 อ๋ออันนี้สำนักเส้าหลิน อ่าอันนี้นี่วัฒนธรรมจีนเลย
อันนี้จะเป็นคล้ายๆกับค่ะการไหว้
ครับไหว้เจ้า
ข้างบนตรงบริเวณที่ที่เป็นเก๋งจีนเราก็จะมีให้กราบสักการะองค์เจ้าแม่กวนอิมนะคะค่ะ
ครับ เจ้าแม่กวนอิมอ่า
Dragon Mall
โอ้โห
Spirit of Thonburi
ผมนึกภาพเหมือนไปอยู่ในเมืองจีนเลยนะ
ค่ะ
อารมณ์ได้จริงๆอ่ะ
อันนี้เป็นตึกด้านหน้านะคะอาจารย์
ไม่สวยงามจริงๆครับ
เรามีทั้งหมดสาม สามโซนเป็นสามตึก
ก็ต้องยอมรับนะ
นะคะ
อืม
ผมเป็นดีไซเนอร์ผมเห็นรูปอย่างนี้ผมก็ต้องยอมรับว่าดีไซเนอร์ที่มาคิดที่นี่ก็ค่อนข้างลง detail ลึกนะครับ
ค่ะ
คราวนี้เกิดเกิดจากมุมต่างๆเรื่องหยินหยางอะไรต่างๆเขาก็ใส่อยู่ในดราก้อนมอลของเราด้วยหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าเพราะเราคำนวณในเรื่องของเกี่ยวกับทิศทางลมด้วยค่ะเรื่องของฮวงจุ้ยก็เป็นหลักสำคัญของคนคนจีนนะคะ
ใช่ไหมครับ อืม ครับ ครับ
ว่ามันสำคัญอย่างไร
ครับ
ด้านหลังเราก็จะมีในเรื่องของเป็นเป็นคลองด้วย
ครับ
อันนี้คือบริเวณข้างข้างในโครงการดราก้อนมอลล์
แม่ผมจินตนาการนึกถึงภาพเวลาไปเมืองจีนจริงๆนะ
ค่ะ
อารมณ์มันได้หมดเลยอ่ะเกือบจะเกือบจะครบสมบูรณ์เนี่ยนะครับ
ค่ะ
และยิ่งโดยเฉพาะโคมแดงตรงเนี้ย
ค่ะ
หาชมไม่ค่อยได้ จริงๆที่นี่มีเยอะมากเลยนะใช่ไหมครับก็ดึงเอากลิ่นอายของวัฒนธรรมจีนเข้ามา
ค่ะ ค่ะ
สมบูรณ์จริงๆนะครับ
สถาปัตยกรรมค่อนข้างช่วยเยอะค่ะเพราะว่าเพราะว่าลักษณะต่างๆที่เห็นเนี่ยมันจะมี
ครับ ครับ
detail ที่เราลงอะค่ะไม่ว่าจะเป็นตัวอักษรตัวภาษาจีนเนี่ยมันจะมีเรื่องของรายละเอียดในนั้นเยอะค่อนข้างมากอะค่ะอาจารย์
ครับ
ตัวไหนแปลว่าอะไรเป็นความเชื่อของคนจีนว่าอะไร ก็จะเป็นลักษณะนั้น
อนาคตเนี่ยผมบอกว่าจีนจะเป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจแทนอเมริกานะซึ่งตอนนี้อัตราการเติบโตค่อนข้างสูงมากถ้าใครไม่ได้เรียนรู้เรื่องภาษาจีนต้องรีบนะครับจะไปบอกเรียนแต่ภาษาอังกฤษอย่างเดียวไม่ได้ใช่ไหมครับภาษาจีนผมว่าถือว่าปัจจุบันถึงอนาคตอีกสิบปีข้างหน้าเนี่ยใครไม่รู้ คุณตกเทรนแล้ว และเนี่ยผมเชื่อว่าที่นี่ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่จะดึงดูดทำให้หลายคนเข้าใจว่าความเป็นจีนคืออะไร
ค่ะ
ใช่ไหมครับ คราวนี้ต้องถามครับจุดสุดท้ายก่อนที่เราจะไปสู่เรื่องของเนื้อหาที่นี่ เรารู้อยู่ที่นี่เปิดได้กี่โมงถึงกี่โมงครับ
ปัจจุบันนี้ต้องต้องเรียนให้ทราบอย่างนี้ก่อนนะคะว่าเรายังไม่ได้เปิดเต็มพื้นที่แล้วก็
ครับ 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 ครับ
ยังหาผู้ที่สนใจเข้าร่วมอยู่นะคะอาจารย์แล้วก็ถ้าเกิดใครก็ตามเนี่ยที่เป็นเป็นจะว่าคนไทยเชื้อสายจีนหรือแม้กระทั่งเป็นคนไทยแต่ว่ามีความสนใจในเรื่องของวัฒนธรรมจีน
ครับ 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 ครับ
สินค้าและบริการของคุณที่คุณมีอยู่ทั้งหมดเลยเนี่ยแล้วเป็นในเรื่องของแนวการส่งเสริมวัฒนธรรมเนี่ยเข้ามาร่วมคุยกันได้
ครับ ครับ อ่าถ้ามาร่วมคุยกันติดต่อได้ที่ไหนครับ
ค่ะ ก็เป็นเป็น Dragon Mall นะคะ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดับเบิลยูดอท
Dragon Mall
ดราก้อนมอลล์ บี เค เค ดอท
อ่า
คอม นะคะ
อ่า ขึ้นอยู่หน้าจอนะครับ
ค่ะแล้วก็ Facebook ของเรา
dragon mall bkk dot com นะครับ w w w Facebook ใช่ไหมครับ
ค่ะ
dragon mall
ค่ะ บี เค เค
bkk dot com อันนี้คือติดต่อสำหรับคนที่อยากเข้ามา
เหมือนกัน ค่ะติดต่อสอบถามได้ด้วยทั้งหมดใช่เพราะว่าเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรากำลังพยายามทำทุกอย่างให้มันมาแพ็ครวมกันให้มันเต็มพื้นที่เพื่อทำให้วัฒนธรรมเคลื่อนไหวต่อไปได้
ร่วมในกิจกรรมของศูนย์การค้า ใช่ไหมครับ ครับ ครับ
ไม่เช่นนั้นเนี่ยทุกอย่างวัฒนธรรมคนจะมองว่ามันเป็นความโบราณคร่ำครึ
อืมครับ
แล้วก็ปล่อยแล้วก็ทิ้ง
ชื่นชม น่าชื่นชมมาก
ค่ะจริงๆจริงๆตัวนี้เรารวมกันทำให้วัฒนธรรมเข้มแข็งขึ้นมาได้
แม่เยี่ยมมากเลยครับและแน่นอนครับ
ค่ะ
ไปมาสะดวกไหม หลายคนบอกว่า เออละ
ค่ะ
รู้แล้วอยู่ฝั่งธน
ค่ะ
แล้วไปมาสะดวกแค่ไหน เดี๋ยวนี้จะมาบอกรถขับไป รถติดคนไม่อยากไปอีก
ค่ะอาจารย์คะวันที่ห้าธันวาอีกไม่กี่วันอีกห้าวันข้างหน้าเนี่ย
เดินทางยังไงได้ครับ ครับ ครับครับ ครับ
บี ที เอส สาขาสำนักสำนักสุดท้ายเลยของบี ทีเอส
ครับ
เนี่ยคือบางหว้า
ครับ
เกือบถึงดราก้อนมอลล์แล้วค่ะ
ว้าว
อืม
ง่ายเลยนั่งรถไฟฟ้ามาถึง
วันที่ห้าธันวาคมนี้เปิด
พอดีเลยหน้าห้างแถวแถวห้างเลย
สถานีสุดท้ายเลยค่ะ ซึ่งจริงๆรถไฟฟ้าตอนช่วงปัจจุบันที่ถึงเนี่ยถึงแค่สะพานตากสินนะคะคือจริงๆก็คือเหมือนข้ามสะพานสาทรมาแล้วถึงแค่ป้ายตรงวงเวียนใหญ่
ครับ ใช่ครับ ครับ อันนี้ก็คือต่อออกมา
ต่ออีกสามป้ายนี่คือห้าธันวาเปิดแล้วค่ะ
มา สุดยอดมากเลย วันที่ห้าอีกไม่กี่วันนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เดินทางด้วยรถก็สบายนะครับ
ค่ะ
ทางด่วนก็มีมาที่ทางวงแหวน แล้วก็ต่อไปนิดหน่อยไม่มาก
ใช่ ค่ะ ถ้าถ้าอีกอีกหน่อยก็จะเป็นปากซอยก็จะเป็นชื่อสถานีใหม่ของ
นะครับ
เอ็ม อาร์ ที ก็จะเป็นเพชรเกษมสี่สิบแปดชื่อสถานีนะคะ
ครับ
หน้าปากซอยพอดีเลย
ครับ เอาละครับ
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับ ก็จะเป็นห้างใหม่ที่ต้องบอกว่าจะเป็นห้างหนึ่งที่ยิ่งใหญ่ในอนาคตต่อไปนะครับ ใครที่อยากมีส่วนร่วมติดต่อได้นะครับ ดับเบิลยู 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 เฟซบุ๊ก Dragon Mall บี เค เค ดอท คอม ใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะอาจารย์
นะครับแล้วก็แน่นอนครับ ถ้ามีโอกาสผมจะมีโอกาสยังไงก็จะเชิญคุณอรทิชามาพูดคุยอีกแม่วันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับต้องขอขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบพระคุณค่ะอาจารย์ขอบคุณค่ะคุณ
สวัสดีครับ
ช่วงหน้าเคล็ดลับความสำเร็จนะครับ
สุ
เรามาดูอาคารทรุดสาเหตุจากอะไร ช่วงสุดท้ายครับ